ค่ะวันนี้นะคะก็วันเกิดหนูวิกกี้นะคะ แต่น้องวิกกี้จะต้องไปตัดขนนะคะ วันเกิดของชีค่ะกำลังส่งวิกกี้ไปตัดกับวิกกี้ Happy Birthday to วิกกี้ค่ะ ก็6 ขวบแล้วนะคะ วันนี้อายุของชี แล้วน้องโรซี่ก็ออกมาด้วยค่ะ สั่นยิกๆเลยชีไม่ชอบนั่งบนรถค่ะ โอเคนะคะ พี่พิมขอขับรถไปส่งน้องวิกกี้ไปตัดขนก่อนนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย อากาศหนาวมากค่ะหิมะกำลังมา นี่ขนาดเขาหน้าสปริงแล้วนะคะ โอเคค่ะวิกกี้บ๊ายบายกันลูก bye วิกกี้มาถึงแล้วค่ะวิกกี้ Grooming Place นะคะ Bowls and Bananas นะคะ นี่ค่ะ น่ารักน่ารักร้านน่ารักร้านรีวิวดีมากเลยค่ะ โอเคนะคะขอวิกกี้ไปลงกันค่ะชีตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนนี้คุณแม่พีมกับลูกสาวโรซี่กำลังขับรถกลับบ้านกันนะคะ หลังจากส่งพี่วิกกี้เสร็จแล้วเดี๋ยวสักแป๊บนึงก็จะมารับนะคะ วันเกิดชีก็พาชีมาตัดขน ตอนนี้ลูกสาวก็ตัดขนเสร็จแล้วนะคะวิกกี้ say hi Happy birthday girl กันโรซี่อยู่บ้านค่ะวิกกี้ hi ได้เบลไหมเบลไหมลูกโอเคค่ะคุยกับหมาจะชอบทำสิ่งอย่างนี้โอเคแค่วิกกี้บ๊ายบาย
ก็จะเล่นเลยแหละค่ะวิกกี้โอ้โอวิกกี้วิกกี้อีวันนี้เขาตัดขนข้างหน้าตรงนี้มันยังยาวอยู่ค่ะ ตรงหนวดตรงนี้เห็นไหมคะมันยังยาวอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะ trim เองค่ะ โอเคนะคะวิกกี้บ๊ายบายกัน birthday girl กันบ๊ายบาย